ตอนที่ สิบ นางกำนัลซาบซึ้งในความศรัทธา จึงสงสารช่วยเหลืองานตรากตรำ การที่ราชาเมี่ยวจ้วนฝืนพระทัยให้พระธิดาได้รับความลำบากในงานโรงครัวเช่นนี้ ก็เพื่อให้องค์หญิงทนต่อความลำบากตรากตรำไม่ไหว จะได้เปลี่ยนใจยอมรับการจัดการของตน หากแต่คิดไม่ถึงว่าพระธิดาจะมีพระทัยแน่วแน่ อดทนยอมตรากตรำพระวรกาย โดยตั้งพระทัยว่าเป็นตายอย่างไรก็ไม่ยอมเลิกการบำเพ็ญ ตั้งแต่องค์หญิงเข้าทำงานในโรงครัวก็เริ่มงานตั้งแต่เช้า หลังจากตื่นบรรทมแล้วก็ไปตักน้ำจากบ่อ ถึงแม้เรี่ยวแรงจะไม่เพียงพอก็อดทนทำไปจนกว่าจะได้น้ำเต็มโอ่งทั้งสิบเจ็ดใบ เสร็จแล้วก็ไปซาวข้าวก่อไฟจนถึงเที่ยง ภายหลังอาหารกลางวันก็จะถือมีดไปผ่าฟืน จนกว่ากองฟืนที่ถูกกำหนดเอาไว้จะหมด ตกเย็นก็ไปจุดไฟซาวข้าวเพื่อหุงหามื้อเย็น ตลอดวันไม่มีเวลาว่างเหลืออยู่เลย งานที่กำหนดให้อย่างหนักหน่วงเช่นนี้ แม้แต่ชายวัยฉกรรจ์ก็ยังรู้สึกทุกข์เข็ญ นับประสาอะไรกับองค์หญิงบอบบางและอ่อนแอเช่นพระองค์ อย่าว่าได้พูดถึงสายตัวแทบขาดเรี่ยวแรงหมดเลย ไม่เหมือนเมื่อครั้งดูแลอุทยานยังมีเวลาว่างที่จะทำกิจส่วนพระองค์ได้บ้าง หากแต่น้ำพระทัยศรัทธาแน่วแน่ จึงทนต่อการตรากตรำเคี่ยวเข็ญได้เช่นนี้ ทั้งนี้เพราะพระองค์ยอมทนให้ร่างกายได้รับการเคี่ยวเข็ญนั่นเอง ภายหลังอาหารเย็นแล้วก็จุดขึ้นธูปขึ้นดอกหนึ่ง ทางหนึ่ง เอาเส้นปอป่านมาถัก พลางตั้งใจสวดพระนามของพระพุทธเจ้า จนกระทั่งดึกดื่นจึงขึ้นไปบรรทมบนที่นอนที่ปูด้วยฟาง วันแรกผ่านไปแล้ว เหล่าพนักงานในโรงครัวคิดว่าองค์หญิงคงทำไปด้วยความโกรธ มีน้ำอดน้ำทนจึงไม่แปลกอะไร ภายหลังเห็นว่าพระองค์ยังทำเช่นนี้ตลอดไปไม่รังเกียจคร้านแต่ประการใด ยิ่งรู้สึกยกย่องสงสาร และสรรเสริญที่พระองค์ทรงอยู่ในสภาพเช่นนี้ โดยเฉพาะยงเหลียนนางกำนัลที่ถูกราชาเมี่ยวจุนส่งมากำกับดูแล ยังแสดงความเห็นอกเห็นใจ ไม่อาจนิ่งดูดาย แต่ละคนจะไปช่วยงาน บ้างตักน้ำบ้างผ่าฟืนแย่งงานทำเสียหมด แต่องค์หญิงกลับปฏิเสธความช่วยเหลือของทุกคน และขอบพระทัยในความหวังดี ทรงตรัสว่าพระองค์เป็นผู้ได้รับโทษ พูดถึงโทษแล้วผ่อนโทษตายมาเป็นโทษเบา เป็นพระมหากรุณายิ่ง ลงโทษให้ฉันมาทำงานหนักที่นี่ นับว่าเป็นโทษสถานเบาแล้ว หากยังไม่ทำเองไปกินแรงคนอื่นเขา เป็นการไม่บังควรต่อเสด็จพ่อ และฟ้าดิน และไม่บังควรต่อจิตสำนึกของตนเอง ฉันจึงรับไม่ได้ สิ่งที่ฉันต้องทำเองก็ต้องให้ตนเองลงมือทำ พวกท่านที่มีความรักต่อฉันขอขอบคุณไว้ในใจ ยงเหลียนกล่าวเตือนว่า พระธิดาก็มีเหตุผลสมควรอยู่ แต่พระธิดาสวดมนต์ไหว้พระมาตลอด ค่ำเช้าก็ทำงานที่สบาย แต่ตอนนี้ตั้งแต่เช้าจรดค่ำก็ยุ่งอยู่กับตักน้ำผ่าฟืน ไม่มีเวลาเหลือพอที่จะไปบำเพ็ญ ดังนั้นพวกเราจึงยินยอมช่วยเหลือพระธิดาแบกรับงานมาบ้าง เพื่อให้พระธิดาได้มีเวลาสวดมนต์ไหว้พระ จะได้บรรลุมรรคผลโดยเร็ว เมื่อถึงตอนนั้นก็หวังให้พระธิดามาโปรดพวกเราด้วย พระธิดาอย่าได้ยึดถือเลย พระธิดาเมี่ยวซ่านทรงปลื้มปิติและรับสั่งว่า เจริญพร เจริญพร คิดไม่ถึงเลยว่าพวกเธอก็มีรากธรรมเหมือนกัน แต่ยังรู้ไม่ลึกซึ้งพอ การบำเพ็ญสวดมนต์ไหว้พระอยู่ที่ใจ ถ้าหากในใจมีความศรัทธาต่อพระพุทธเจ้า ถึงแม้จะไม่ได้สวดมนต์ไหว้พระ ก็ยังได้รับความซาบซึ้ง หากใจไม่มุ่งมั่นในพุทธเจ้าแล้ว แม้จะสวดมนต์มากมาย มีพิธีไหว้พระก็ตาม ก็ไม่ได้บุญกุศล อย่างที่ฉันไม่มีเวลาสวดมนต์ไหว้พระอันเป็นพิธีกรรม แต่ใจจดจ่ออยู่กับพุทธะทุกนาที ดังนั้นงานต่างๆเหล่านั้นให้ฉันทำไปเถอะ พวกเธออย่าได้เดือดร้อนใจเลย หากพวกเธอจริงใจมุ่งมั่นต่อพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ขอให้ทำตามที่ฉันพูด ก็ย่อมได้รับความซาบซึ้งบ้างไม่ช้าก็เร็ว เมื่อหยงเหลียนเห็นพระองค์ยืนกรานไม่ยอมเช่นนั้น ก็ไม่แข็งขืน แต่ภายในก็แอบปรึกษากันว่ารอให้พระธิดาเมี่ยวซ่านหลับก่อน พวกเราก็แอบไปตักน้ำใส่ตุ่มให้เต็ม ฟืนก็ผ่าให้เรียบร้อย เหลือแต่ก่อไฟซาวข้าว อันเป็นงานเบาๆรอให้พระองค์ไปทำเอง เมื่อองค์หญิงเมี่ยวซ่านตื่นพระทมในตอนเช้า ก็ไปตักน้ำในบ่อ ปรากฏว่ามีน้ำเต็มตุ่มเสียแล้ว รู้สึกแปลกพระทัย จึงเสด็จไปที่กองฟืน ก็ปรากฏว่าฟืนถูกผ่าเรียบร้อยแล้ว จึงได้ไถ่ถามเจ้าหน้าที่โรงครัว พวกคนนั้นก็กล่าวว่าพวกเขาเพิ่งจะตื่นนอน ไม่มีใครไปทำงานเช่นนั้น ช่วงเวลารวดเร็วปานนั้นจะมีใครสามารถทำได้ หรือว่าที่โรงครัวมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนต่างโจษขานไปทั่ว หยงเหลียนก็อาศัยนี้โอกาสนี้พูดกับพระธิดาว่า บ่าวมีความเห็นว่าไม่แปลกอะไร พระธิดามีความศรัทธากราบไหว้พระ พระพุทธเจ้าได้เห็นความจริงใจขององค์หญิง จึงประทานพุทธานุภาพแอบช่วยองค์หญิงก็เป็นได้ ลองดูเงียบๆไปก่อน ถ้าแต่ละวันยังเป็นเช่นนี้อยู่อีก ก็ต้องถือว่าพุทธานุภาพได้คุ้มครองอย่างไม่ต้องสงสัย พระธิดาเมี่ยวซ่านฟังแล้วก็ได้แต่พยักหน้า โอษฐ์ก็ท่องพระนามพระพุทธะเป็นการแสดงคารวะ ตอนนี้องค์หญิงไม่ต้องตักน้ำไม่ต้องผ่าฟืนแล้ว งานหนักที่เคยทำประจำก็หมดไปแล้ว เวลาว่างที่เหลืออยู่ก็มาก แต่องค์หญิงก็ไม่เอาเวลาไปสวดมนต์ไหว้พระ ยังทำตามคำสั่งของราชาเมี่ยวจ้วน ไปทอป่านโดยไม่หยุดพัก หลายคนเห็นดังนั้นก็เกิดความศรัทธา ที่พระองค์ยึดถือสัจจะและปฏิบัติต่อพระองค์ดุจดังพุทธองค์ ตั้งแต่นั้นทุกๆวันก็จะช่วยพระองค์ตักน้ำผ่าฟืน พระธิดาเมี่ยวซ่านเห็นเช่นนั้นทุกวัน ก็คิดว่าเป็นพุทธานุภาพจริงๆ ดังนั้นนอกจากสวดมนต์ไหว้พระอย่างจริงใจ ที่ช่วยปกป้องแล้ว ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นก็ไม่ไปไต่ถาม องค์หญิงซึ่งฉลาดปราดเปรื่อง ทำไมเรื่องเล็กๆนี้จะเดาไม่ออกหรือว่าเป็นแผนการของพวกเขา พระองค์มีใจอยู่กับพุทธะเท่านั้น จึงไม่ดื้อดึงเอาเรื่อง เมื่อได้ฟังเรื่องของหยงเหลียนแล้ว ก็ไม่ใส่ใจไปที่อื่นอีก ดังนั้นจึงไม่ทำลายแผนการของพวกเขา เมื่อพระธิดาเมี่ยวซ่านมีเวลามากขึ้น ก็เอาพระทัยมาที่โรงครัว ปกติครอบครัวที่มั่งคั่งมักจะสุรุ่ยสุร่ายอยู่แล้ว ประสาอะไรกับโรงครัวราชวัง พระองค์เห็นการฆ่าเป็ดฆ่าไก่แล้วรู้สึกเวทนายิ่งนัก จึงนำใบสวดคาถาเกิดใหม่หลายร้อยแผ่น มาสวดให้กับสัตว์เหล่านั้น จึงได้พบว่าพวกเขาไม่เห็นคุณค่าในเมล็ดข้าว ทิ้งๆขว้างๆ ในเรื่องนี้ได้ใช้ปิยวาจากล่าวตักเตือนพวกเขาให้รักสงวนในข้าวปลาอาหาร อีกด้านหนึ่งก็คอยเก็บพวกข้าวเย็นที่เหลือทิ้งเอามาตากแห้งเก็บเข้ากระสอบ ข้าวเปลือกที่ติดอยู่กับฟางข้าวพระองค์ก็เก็บขึ้นไว้ ทั้งหมดนี้เป็นงานประจำวัน ผ่านไปรวดเร็ว ตั้งแต่องค์หญิงมาดูแลโรงครัวเป็นเวลาหนึ่งปี ราชาเมี่ยวจ้วนก็เรียกนางหยงเหลียน ซึ่งเป็นคนที่ส่งมากำกับดูแลมาสอบถาม แต่หยงเหลียนเองก็ถูกพระธิดากล่อมเกลาไปเรียบร้อย ทั้งสองมีจิตใจที่ประทับต่อกัน จึงรายงานปกป้องพระธิดา เมื่อราชาเมี่ยวจ้วนได้ฟัง แม้จะไม่พอพระทัย แต่เมื่อเห็นธิดาอดทนทุกข์ยากลำบากได้ ก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บแค้น แต่นิยมชมชอบในความอุตสาหะ แล้วก็ได้แต่ถอนพระทัย พระองค์รู้แล้วว่าความหวังเมื่อครั้งกระโน้นไม่มีทางสำเร็จ แต่ก็ยังปลกไม่ตกอยู่บ้าง ประจวบกับเทศกาลหยวนเซียวในราชวัง จะมีการประดับประดาโคมประทีป พระธิดาใหญ่รองเข้ามาร่วมฉลองงานงาน งานโคมประทีปก็จะวานให้พระธิดาทั้งสองออกไปปลอบประโลมพระธิดาเมี่ยวซ่านอีกครั้ง จะว่าประการใดก็สุดแท้แต่ความสามารถของพระธิดาทั้งสอง เมื่อธิดาทั้งสองได้รับคำสั่งจากพระบิดา ก็เสด็จไปยังห้องบรรทมของธิดาเมี่ยวซ่าน พี่น้องได้พบกันก็ทักทายกันครู่หนึ่ง ต่อมาก็หันมาพูดอย่างเป็นงานเป็นการ องค์หญิงเมี่ยวซ่านไม่รอให้เสด็จพี่เอ่ย รีบชิงพูดก่อนว่า ความหวังดีของเสด็จพี่น้องเล็กรู้หมดแล้ว น้องเล็กได้ตัดสินใจแล้ว ย่อมจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงกลางคัน หากเสด็จพี่ยังรักและเอ็นดูและเห็นแก่สายเลือดเดียวกัน ก็ช่วยทูลเสด็จพ่อ อ้อนวอนให้น้องเล็กได้บำเพ็ญตามปณิธาน ช่วยสร้างวัดให้น้องเล็กจะได้มีสถานที่บำเพ็ญจะเป็นพระคุณยิ่ง บุญกุศลนี้ดีกว่าสร้างเจดีย์เจ็ดชั้นเสียอีก หวังให้เสด็จพี่ทั้งสองส่งเสริมให้สำเร็จ ธิดาเมี่ยวอินเมี่ยวหยวนได้ฟัง ก็รู้ว่าปลอบไม่สำเร็จ พูดไปก็ไร้ประโยชน์ จึงพูดสั้นๆไม่กี่คำแล้วลากลับ เมื่อเฝ้าเสด็จพ่อเล่าเรื่องให้ฟังทั้งหมด ก่อนที่จะกลับ ธิดาเมี่ยวอินก็ปลอบประโลมให้ราชาว่า ตามที่ลูกหญิงเห็นมา น้องสามไม่มีทางกลับใจแน่แล้ว อย่างไรน้องสามก็ยังเป็นลูกแท้ๆของเสด็จพ่อ ถ้าหากยังให้น้องเล็กตกระกำลำบากในโรงครัวเช่นนี้ สู้ส่งเสริมให้เธอได้สมตามปณิธาน ปลงผมตัดอายตนะ ภายภาคหน้าได้สำเร็จมรรคผล เสด็จพ่อก็พลอยมีกุศลไปด้วย ราชารองก็ทรงสนับสนุน ราชาเมี่ยวจุนจะกลับใจหรือไม่ ได้แต่ส่ายศีรษะไปมา นั่นคือ ศรัทธามั่นสามารถซาบซึ้ง ทองในหินก็เผยออกมาได้